สวัสดีตอนเช้าครับ
ได้พี่
เผาปลากินตอนเช้าครับ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ครับ
นี่ครับ ผลงานตอนเช้า แต้มหนึ่ง เต็นท์เรายังค้างอยู่เหมือนเดิมครับ ยังไม่ไปไหนมาไหน อยู่คือเขา มาดูบรรยากาศโดยรอบ นู่นครับดูนะโดน ตรงแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้มีตัวนึงอยู่นี่
นั่นแหละ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้
หลายๆอยู่ ตรงปุ๋ยด้วยพุ่ม
ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ย
หลุดแล้ว สามแต้มเลยท่านี่ ตัวนี้ใหญ่เนาะ เอ้ยเลย สามแต้มท่านี่ เริ่มตอนเช้ามัน
เอาแล้วเข้านี่
ถูก ถูกถูกดีดิ อ่าทายแล้วดิ
เออ
โอ้ย
หน่อยก็หาเขาหน่อยหนึ่งไป
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาปลาเด้อ
ชาวไหก็ยังตาตองเลยนะ
อืม เอาเข้าไปเลยนี่ มันมันรูดไม่ได้แบงค์แบงค์รูดไม่ได้ขาดต้องต้องเอาทางหางนะ เออ นั่นแหละ ถูกแล้ว เออนะมาแบบนั้นแหละปลาตัวใหญ่มันเอา เอาออกหัวไม่ได้ อืม เอ้ย
จับว่าโอ้ยอยากสูบก็ได้
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาดูปลา ปลาตัวใหญ่เลยนี่ นี่ ตัวเบลเลอร์เลย ทีเดียว
ติดปะ
ขมคาเลยนะ
มอง เนาะติดเลย แจ้งนี่ว่าจะใช้ดับดับนั่นเลย
เตรียมสอบที่ดีแล้ว
อืม
พี่พี่น้อง
เพิ่น
น้องเอา
ปลาตัวใหญ่เลยครับ
ถือไม่ได้ไปไปหาซื้อสอบมาใส่บ่ครับ
ของแท้เลยของแท้ มากางเต็นท์นอนได้ปลาครับห้องด้วยครับ
เอามาพี่ให้ดูไปนะพี่
นี่ครับผลผลงานตอนเช้าครับ ได้เยอะเลยครับ ตอนเช้าตอนเช้า ได้เพียบ